ก็สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านผมเอเทนก็วันนี้ผมมาทำคลิปพิเศษนะครับก็เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าควรจะต้องออกมาพูดละนะครับเพื่อจะให้ทุกๆคนนะครับเป็นกำลังใจทุกคนและให้ทุกคนเข้าใจถูกทางนะฮะเนื่องจากนะครับก็มีหลายๆคนนะครับทักเข้ามาหาผมนะครับว่า อาจถ้าถ้าถ้าเป็นพวกพี่พี่น้องๆที่อยู่นานๆเนี่ยเขาก็อาจจะรู้อยู่แล้วว่าผมเริ่มมีชีวิตเริ่มต้นมาเป็นยังไงแต่คนที่เข้ามาใหม่เนี่ยเพิ่งมาอ่านตามอ่านคอมเมนต์เอ่อตามอ่านโพสต์เก่าๆนะครับเขาก็แบบ ชื่นชมนะครับที่ผมเป็นแบบนี้ก็คือเขาเข้าเข้ามาถามว่าแบบโหแบบ คุณเก่งจังเลยที่แบบว่า ตั้งเป้าหมายใช่ไหมตอนนั้นบ้านผมถูกยึดนะครับเรียนจบปุ๊บบ้านถูกยึดเลยนะครับแล้วก็ผมตั้งเป้าหมายว่าผมต้องมีเงินหนึ่งล้านบาทให้ได้ภายในปีแรกที่ทำงานนะครับและผมก็ไปทำงานขายเพราะว่าผมรู้ว่ามันรายได้เยอะนะครับตอนนั้นผมไปทำขายรถ นะครับภายในสี่เดือนแรกเนี่ยผมก็มีรายได้หกหลักนะครับภายในหนึ่งปีผมก็มีหนึ่งล้านบาทได้ตามเป้านะครับหลายๆคนนะครับก็จะเข้ามาบอกผมรวมถึงไอ้คนใกล้ตัวไอ้พวกน้องๆในล่าสุดก็คือมีน้องๆเข้ามา น้องๆที่รู้จักเนี่ยเข้ามาถามนะครับว่าโหพี่แม่งเก่งพี่แม่งเก่งว่ะพี่แม่งทำอะไรก็สำเร็จนะพี่แบบทำเงินล้านได้แต่อายุน้อยๆพี่แม่งโคตรมีพรสวรรค์เลยว่ะพี่แม่ง เก่งทำอะไรก็สำเร็จ ผมคิดในใจนะทำอะไรก็สำเร็จผมจำได้ว่าตอนที่ผมกำลังจะเรียนจบอะผมยังไปซ่อมอยู่กับมันเลย <laughs> นะฮะมัน ผมจะบอกว่าไอ้ที่ผมทำได้ทั้งหมดที่ทำเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากความเก่ง มันไม่ได้เกิดจากพรสวรรค์อย่างที่เขาพูดจริงๆนะครับวันนี้ผมเลยต้องมาพูดให้ทุกคนรู้จริงๆมันเกิดจากความพยายามนะครับมันเกิดจากความพยายามที่ผมอยากได้มันจริงนะครับเพราะว่าถ้าผมทำไม่ได้ผมก็ไม่มีบ้านอยู่ไง <laughs> นะฮะนั่นคือนั่นคือแรงขับของผมนะครับเพราะฉะนั้นผมอยากให้ทุกคนเข้าใจตรงกันว่า คนที่ทำได้คนที่สำเร็จในเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะส่วนใหญ่นะ มันไม่ได้เกิดจากความเก่งเว้ยแล้วมันไม่ได้เกิดจากพรสวรรค์มันเกิดจากความที่เขาพยายาม คุณรู้ป่าวว่าทักษะบนโลกเนี่ยมันมีคนทำได้ไปหมดแล้วอะคุณอยากเรียนรู้ว่าเรื่องอะไรมันมีคนทำได้หมดแล้วอะนะครับ คุณแค่ไม่รู้ในสิ่งที่เขารู้เองนะครับทักษะพวกนี้มันเรียนรู้ได้ถูกป่ะทักษะการขายก็ไม่ต่างจากการขับรถอะ ถูกป่ะถ้าวันนี้คุณขับรถได้อะ คุณก็ทำงานขายได้คุณก็ทำงานอะไรก็ได้ที่มันมีอยู่บนโลกอะเพราะของพวกนี้มันตักสมองกันได้ นะครับมันไปเรียนแบบกันได้ นะครับ แค่นั้นเองนะครับผมก็เลยถามว่าเอ้ยเนี่ยมึงทำอาชีพอะไรมึงอยากเก่งมึงต้องไปอยู่กับคนที่มันเจ๋งๆในสาขาอาชีพนั้นแล้วก็ไปคอยติดตามเขานะครับไปคอยทำตัวไปคอยทำตัวให้ตัวเองมันเป็นประโยชน์สำหรับเขาอะนะฮะแล้วก็จะได้แบบเรียนรู้วิชาจากเขาแล้วมึงจะได้เทคนิคเจ๋งๆนะครับและ มึงจะได้เป็นคนที่เก่งแล้วก็มีเงินเยอะๆนะครับเขาบอกโอ้ยเขาไม่มีเวลาหรอกเขาทำงานเสร็จก็ต้องกลับบ้านแล้ววันๆทำอะไรเยอะแยะพึ่งแล้วผมก็เห็นมันนั่งเล่นโทรศัพท์ <laughs> วันนั้นไม่ทำอะไร นะครับจริงๆเลยคนที่บอกว่าไม่มีเวลาส่วนใหญ่นะผมบอกเลยว่าเขาไม่เห็นคุณค่าของเวลานะครับมันอาจจะดูขัดกันนะแต่จริงๆแล้วอ่ะลึกๆกับ mindset ของเขาอ่ะ ไม่เห็นคุณค่าของเวลา นี่นี่นี่คือสิ่งที่ผมเน้นนะนะครับคุณรู้ไหมว่าคีย์ที่ทำให้ผมเนี่ย ขึ้นได้เร็ว นะครับขึ้นได้เร็วเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องของ เทคนิคการขายนะ เรื่องการขายเป็นเรื่องรองเลยนะ สิ่งที่ทำให้ผมขึ้นได้เร็วที่สุดคือ ผมบริหารเวลาได้เพราะผมมีเวลา นะครับตอนที่ผมทำงานขายใหม่ๆเนี่ยผมไปผมไปสำรวจเลยนะครับปีเดือนแรกที่ผมทำงานเนี่ยชุยมากบอกเลยว่าพยายามทำงานทุกอย่างแต่ผลออกมาแม่งน้อยมากอะห่วยเลยอะใช้คำนั้นนะครับแล้วผมก็ไปศึกษา นักขายระดับท็อปกับนักขายทั่วไปนักขายทั่วไปวันๆเนี่ยผมเห็นเขาวุ่นแบบโหเดินวุ่นทำทุกเรื่องทำอะไรก็ไม่รู้แต่พอปลายเดือนเช็คออกมาปุ๊บ <laughs> ไม่พอกินนะครับแต่นักขายระดับท็อปที่ผมเห็นเฮ้ยวันๆเขาชิลกับชีวิตเขาดูแบบ เหมือนไม่ได้ค่อยได้ทำอะไรเลยอะแต่ปลายเดือนมาเช็ค เยอะที่สุดของบริษัทผมก็เริ่มสังเกตแล้วเฮ้ยมันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่เลยว่ะมันไม่น่าจะใช่เรื่องของความเก่งเพราะว่าใครที่ทำงานขายมานานพอทุกคนจะรู้ดีว่า นักขายระดับท็อปกับทั่วๆไปอะต่างกันไม่เยอะหรอก เทคนิคพวกนี้คนเก่งทำได้คนธรรมดาก็ลอกได้แป๊บเดียวก็ลอกเก่งกันหมดอะเทคนิคนี้ก็ใช้กันหมดทุกคนอะ นึกออกปะไอ้เทคนิคพวกนี้มันลอกได้ แต่ key สำคัญคือไอ้พวกนี้มันไม่มีเวลามาลอกไงเพราะวันวันหนึ่งมันทำงานเยอะจนมันไม่เหลือเวลาจะมาทำอะไรแล้วนะครับมันก็เลยไม่มีเวลาจะศึกษากลับไปที่เรื่องน้องผมเมื่อกี้เห็นปะวันวันมันมันเหนื่อยมันบอกว่ามันไม่มีเวลาที่ไปศึกษานะครับแต่จริงๆคือมันไม่เห็นค่าของเวลาตั้งแต่แรก นะครับผมเลยรู้แล้วว่าเฮ้ยมันผิดทางแน่ๆเลยนะครับการที่เราจะไปทำแบบไปแสวงหาแต่เทคนิคอย่างเดียวอะแต่ไม่มีเวลาที่จะทำอะนะครับสุดท้ายพอไม่มีเวลาอะไรก็ไม่มีเวลาไปหาเทคนิคก็ไม่มีเวลาไปหาลูกค้าตังก็ไม่มีคีย์มันคือแบบนั้นนะฮะแต่ผมศึกษาพวกนักขายระดับท็อปมันทำยังไงกันวะข้อแรกเลยสิ่งที่เขาทำคือ คนพวกนี้มันแย่งงานออกมาหมดเลยว่างานอะไรคืองานสำคัญแล้วเขาทำแต่งานสำคัญวันๆผมเห็นแต่เขาโทรหาลูกค้าคุยกับลูกค้า นะครับแล้วก็คอยดูแลลูกค้าไม่เห็นจะทำอะไรไปมากกว่านี้เลยนะครับงานที่เหลือผมเห็นคนพวกนี้ที่ทำแตกต่างออกไปคืออะไรวะเอาไว้ทำหลังสุดหรือไม่บางทีเนี่ยเขาจ้างคนทำนี่คือข้อที่แตกต่าง นี่คือข้อที่แตกต่างเลยนะครับแล้วผมก็ไปทำแบบเขาเนี่ยภายในสี่เดือนแรกผมก็มีรายได้เท่าเขาแล้วนะครับภายในปีแรกผมก็มีรายได้หนึ่งล้านบาทเพราะว่าผมทำแต่งานที่สำคัญและมันมีรายได้เข้ามา แค่นั้นเองไองานจุกจิกส่งไปรษณีย์เลยผมผมพยายามจะไม่ทำมันเลยนึกว่าจ้างได้ก็จ้างไปนึกออกปะคือจ้างได้ก็จ้างไปเนี่ยผมไม่ยอมเสียเวลาผมไม่ส่งไปรษณีย์ผมเสียเวลาไปเป็นชั่วโมงอะรถติดอะกว่าจะไปกลับเกือบสองชั่วโมงอะหรือว่าไปกับเพื่อนนี่คิดสามชั่วโมงเลยอะ ถือว่า แต่ถ้าผมจ้างคนจ้างไปร้อยเดียวแล้วผมไปโทรหาลูกค้าในเวลาสามชั่วโมงเนี่ย ผมเกิดโทรได้สักคนได้รายได้หมื่นกว่าบาทอะอันไหนมันคุ้มกว่า นะฮะนี่ไงคนทั่วไปเนี่ย บางครั้งอ่ะเขาชอบเอาเวลาไปแลกกับเงิน นึกออกปะบางทีเงินตรงนั้นคุณต้องมองนะบางทีคุณทำอะไรที่มันสเกลใหญ่อ่ะคุณต้องทิ้งสิ่งเล็กๆอ่ะคุณต้องคุณต้องแบบต้องยอมจ่ายสิ่งเล็กๆบ้างบางคนเนี่ยผมเห็นเลยวัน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 เนี่ยไปไปพยายามจะไปหาแต่ของถูกของถูกแต่เขาเสียเวลาวันวันหนึ่งไม่รู้เท่าไหร่อ่ะคุณนึกออกปะ นะฮะไม่ไอสำหรับคนที่แบบว่าทำงานแบบเออแบบจับของขายอะไรงั้นไม่เกี่ยวนะแต่ผมหมายถึงว่าแบบคนที่แบบว่า อ่ะอย่างอย่างผมเนี่ยผมทำงานขายอะไรเงี้ยแต่คนพวกนั้นพยายามจะประหยัดทุกอย่างด้วยการทำด้วยตัวเองนึกว่าไปส่งเองทำทุกอย่างเองทำทำนู่นทำนี่จนไม่เหลือเวลาไปทำงานหลักถูกป่ะพอกลับไปบ้านก็เหนื่อยไปทำงานบ้านต่ออีกถูกป่ะแต่ผมเห็นไอ้คนไอ้ไอ้สิ่งที่นักขายพวกนี้ทำนะครับผมก็ไปศึกษาหลายคนมากนะครับ เขาไม่ทำเองเลยนะครับงานบ้านอะไรเขาก็ จ้างคนอื่นหมดเขากลับไปเขาก็นอนเต็มที่อยู่กับครอบครัวเช้ามาก็มีแรงขึ้นไอ้คนธรรมดาไอ้คนที่เป็นนักขายทั่วไปก็ <laughs> ทำทุกอย่างเช้ามาเหนื่อยเพลียวันๆก็ต้องมานั่งล่าอะไรที่มันแบบ ไม่ได้เรื่องอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าคนทั่วไปเนี่ยเขายอมเสียเวลา แต่ไม่ยอมเสียเงินแค่นี้เองแต่ผมเห็นคนสำเร็จทั่วทั่วไปนะคนสำเร็จ เกือบจะทุกคนที่ผมคุยอ่ะ เขามองเวลาเป็นสิ่งสำคัญเขาไม่ยอมเสียเวลาเขาเสียเงินได้แต่เขาไม่ยอมเสียเวลา นั่นแหละครับ นี่คือข้อที่แตกต่างกันเพราะว่าเขามองว่าเงินหาได้เวลาหาใหม่ไม่ได้ นะครับคนที่พูดว่าตัวเองไม่มีเวลาเนี่ย ข้อแรกมันเกิดจากการที่เขาไม่เห็นคุณค่าอย่างที่ผมเล่าเรื่องน้องไปสักครู่เนี่ยนะฮะเขาไม่เห็นคุณค่าของมันเขาพยายามจะทำทุกอย่างด้วยตัวเอง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนอื่นนะคุณจะเป็นคนที่สำเร็จได้ในทุกๆเรื่องเปลี่ยนที่ mindset ก่อนเลยครับ ข้อนี้ทำให้ผมมีวันนี้ได้นะครับคุณต้องเปลี่ยน mindset ก่อนข้อแรกคุณต้องคิดไปเลยว่าไม่มีใครเก่งในโลกใบนี้ มีแต่คนที่มีแต่คนที่รู้หรือไม่รู้แค่นั้นเองนะครับมีแต่คนที่ พยายามหรือไม่พยายามอ่ะนะครับผมบอกเลยเอาง่ายๆสรุปให้ฟังเลยนะครับก็คือ โลกเนี้ย นะครับคนที่สำเร็จได้นะครับข้อแรกคุณตัดไปเลยเรื่องพรสวรรค์กับความเก่งไม่มีมีแต่ความพยายามนะครับข้อสองคือเวลา คุณต้อง ทำยังไงก็ได้ให้รักษาเวลาคุณไว้ให้ดีที่สุด นะครับคนสำเร็จที่ผมไปคุยเนี่ยบางคนเนี่ยที่แบบว่ามีวอลลุ่มเป็นร้อยร้อยล้านเป็นพันพันล้านเนี่ย สิ่งที่เขาเน้นคือเวลาเขามองว่าเวลามันคือเงิน คนทั่วไปจ่ายเงินไปปุ๊บเงินไหลนั่งคำนวณเสียนู่นเสียนี่แต่คนทั่วไปคนสำเร็จเขามองเวลาเป็นเป็นนาทีอะนึกออกปะว่าจะทำเรื่องนั้นเรื่องนี้เขาซีเรียสกับมันมากเพราะว่ามันต่อยอดอะไรได้มากกว่านะครับสองเรื่องที่คุณควรรักษานะครับก็คือลืม mindset ไปเลยว่าโลกนี้ไม่มีคนเก่งกับพรสวรรค์นะครับคุณอยากทำอะไรทุกคนมันมีคุณทำได้นะครับมันฝึกได้เหมือนกับการขับรถคุณจำไว้ถ้าคุณให้เวลามันเยอะแต่ที่สำคัญที่สุดคือเวลานะครับคุณต้องมี mindset ที่เป็นคนที่เห็นคุณค่าของเวลาก่อนนะครับแล้วคุณจะมีเวลามัน นะครับก็ฝากไว้นะครับนี่คือเคล็ดลับที่ผมใช้มาตลอดนะครับเอาไปใช้ดู